ไหลยาวๆหน่อย ตัวแพงก็มาว่า จะได้ตัวคูณน้อย โอ้โห ขอหน่อยขอเถอะ วายมาเต็มจอขนาดนี้ เก้าพันหก ว้าว กำไรมาแล้วนะเจ้าคะ กำไรมาแล้วนะเจ้าคะงานนี้ จัดไม้แพงไม่เข้านะ พอจัดไม้ห้าพันเข้าเฉย เออ เป็นอย่างนี้นี่เอง super mega win แตกหมื่นนะทุกคน ฮัลโหล กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะ ก็สำหรับนี้แอดมาในหน้าเกม Way of the Qilin นะทุกคนนะ ก็เป็นเกมในค่าย PG เนาะ วันนี้พกทุนมา แปดพันห้าร้อยนะทุกคนนะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่วันนี้แอดขอ bet ก่อนนะคะ ปั่นเองก่อนนะจ๊ะ bet ที่หนึ่งร้อยจ้า มาดูเข้าไปหนึ่งดอก เต็มไม้ scatter ลงสองแล้ว ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ฟาบเข้าให้ คิวลงช่องสามดี วายแทนว่ะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ อืม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำไม่ทำตามผู้ชมที่ต่ำกว่า สิบแปด ปีควรแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ โหวายมาแต่ไม่มีตัวไหลว่ะ ขอซื้อเลยกันไม้เจ็ดห้านะ ไม้เจ็ดพันห้าคนมาลุ้น scatter ลงกี่ตัว ฟาบไม่มี วาบขออีกตัว ขออีกตัว ขออีกตัว ขออีกตัวลูก โห ได้สี่ตัว ลุ้นตัวคูณกันทุกคน ฟาบ สวยนะ สวยนะ สปินได้หกนะ คูณหนึ่ง สวยอยู่นะ สวยอยู่ไม้นี้ปะ แอดว่าต้องมีคอมเมนต์บอกแน่ ว่าแอดเล่นช่วงไหนนะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกานะ ห้าทุ่มนะทุกคน ห้าทุ่มตรงๆเลย แต่แอดจะไปลงช่วงไหนก็รอดูนะ แต่กิเลนแอดขอจัดดึกๆหน่อยนะ นอนไม่หลับอ่ะ หิวตังอ่ะ <laughs> ไม่รู้นะว่าเขาจะหิวเราหรือเราจะหิวเขานะ เออ มา ฟาดบึ้มไม่ไหลต่อ สามร้อยยี่สิบห้า อีกห้าไม้ทุกคน ไหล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 หน่อย อืม ทุนที่เก้าเองเด้อ ทุนเจ็ดพันห้านะ ไม่ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบ เออ เริ่มหัวร้อนแล้วนะ <laughs> เริ่มหัวร้อนแล้วนะ มาหนึ่งพัน อีกห้าพันห้าทุกคนบอกเลย เคมาสวย จัดไปดี พันเจ็ด สิบมาเต็ม อืม อีกสองไม้ มาครึ่งทุนแล้ว ตอนนี้ครึ่งทุนแล้ว ไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะ ไม้สุดท้าย โอ้โห ได้มาอีกหนึ่งฟรี ขอบคุณค่ะ ฟาบเคเข้าให้ เก้าร้อย เคไม่มีไหลเลย ไม่ได้ทุนนะไม้นี้นะ ขาดทุนไป สองพันสามนะ โห ขาดเยอะเหมือนกัน ขอจัดไม้ละห้าพันกว่าบาทเลย ติดๆเลยนะคะ จัดไม้สองนะ มา ไม้ละห้าพันสองร้อยห้าสิบ โห สี่ตัวอีกแล้วทุกคน ยังไงต่อ มีตัวคูณมาหนึ่ง โห ได้สปินน้อยกว่าเดิมอีก จะเป็นยังไงเนาะ ไม้ห้าพันเนาะ ได้สปินน้อยกว่าครั้งที่แล้วอีก ว่าไปหนึ่งไม้อีกแล้ว ผักมา ไหลยาวๆหน่อย ตัวแพงก็มาว่า จะได้ตัวคูณน้อย โอ้โห ขอหน่อยขอเถอะ วายมาเต็มจอขนาดนี้ เก้าพันหก ว้าว กำไรมาแล้วนะเจ้าคะ กำไรมาแล้วนะเจ้าคะงานนี้ จัดไม้แพงไม่เข้านะ พอจัดไม้ห้าพันเข้าเฉย เออ เป็นอย่างนี้นี่เอง super mega win แตกหมื่นนะทุกคน ไม้เดียวจบเลย สวยนะ เคมาอีก สวย สองพันเก้า ถือว่าโอเลยนะ ถือว่าโอเลยงานนี้ลุ้นกำไรห้าไม้สุดท้ายนะ แอดก็นึกว่าจะจัดไม้ อ่า แพงๆนะ ไม้แพงๆไม่ได้กำ อ่า ไม่ได้ทุนนะทุกคนนะ ขอจัดไม้ละห้าพันทุนมาเลยนะ โอ้ ถือว่าดีอยู่ ถือว่าดีอยู่ เกมพลิกนะแบบนี้อ่ะ เกมพลิกนะ มาดูสองไม้ วายมาแบบนี้แอดชอบ พันห้า คิวลงช่องแรกหน่อย โห เคมาเป็นขโยง มา ไม้สุดท้ายน้อง ผักมาแพง ตัวแพงด้วยทุกคน หกพันสาม โอ้โห ดีนะไม้สุดท้ายผักมา super mega win หกพันสาม มาดูเงินรางวัลไม้นี้ทุกคนค่ะ สองหมื่นเอ็ดนะ ถือว่าได้กำไรมาหมื่นหกเลยนะ ไม้เดียวนะ แอดซื้อไม้ละเจ็ดพันไม่ได้ อ่า ทุนนะทุกคนนะ แอดซื้อไม้ห้า อ่า ห้าพันสองนะ กำไรมาหมื่นเลยนะคะทุกคนนะ ก็มีกำไรมาที่หมื่นสองแปดร้อยนะทุกคน ก็ถือว่าปังอยู่เด้อ เกมพลิกนะทุกคนนะ วันนี้แอดขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ